สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่าน กลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoner War Addict นะครับ แล้ววันนี้นะครับ เดินเข้ามาทำไมเนี่ย ก็จะมารีวิวมอนที่มีคน request มานะครับ ขอไว้สักพักแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้ทำเลย นั่นก็คือเจ้านี่ครับ วาไคลี่ไฟนะครับ ตัวนี้ <laughs> เห็นมีคอมเมนต์บอกว่ามันชื่อวาคีจ้าอะไรก็แล้วแต่พวกคุณเลยครับว่าอยากจะเรียกว่าอะไร ผมขอเรียกว่าวาไคลี่แล้วกัน เพราะว่าเคยชินมากับแบบนี้นะครับ เล่นเกมอื่นๆก็เรียกแบบนี้มา สำหรับตัวนี้นะครับ ก็บอกเลยว่ามัน โดดเด่นใน arena มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วย skill lead ของมัน หรือ skill ชุบที่ไว้แบบช่วย save เพื่อนได้นะครับ ซึ่งที่ผมเล่นเนี่ย ก็เอาไว้เล่นแค่ใน arena อย่างเดียว ไว้กันบ้านบุกบ้าน ส่วนใน dungeon ไม่เคยเอาไปเลยครับผม เพราะว่ามันดูไม่ค่อยมีประโยชน์ ใน guild war ก็ มีเอาไปเล่นบ้างนานๆที นะครับ นี่ก็ สวยดีนะครับตัวนี้เป็น 5 ดาวแท้นะครับ ก็อย่าบ่นกันแล้วกันว่า รีวิวมอนหายากจัง เอาไว้ว่าเผื่อสักวันหนึ่งคุณได้มาครับ คุณก็อาจจะได้มาดู หรือว่าดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันครับผม โอเค ก็เริ่มกันเลยครับผม ก็ ก่อนอื่นก็เข้ามาดูกันที่ อันนี้ stat หน้า stat นะครับ แต่เดี๋ยวค่อยไปพูดถึง rune มาดูที่ skill กันก่อน skill แรกครับ Sword of Promise นะครับ ก็ ถ้า มันเป็นการโจมตีแบบธรรมดาแหละ แต่ถ้ามีศัตรูตายจากท่าแรกเนี่ย มันก็จะ combo ต่อ skill 2ให้ทันทีเลยนะครับผม ซึ่ง skill 2 อันนี้ก็จะโจมตีศัตรูนะครับ แถมมีโอกาสติดเกราะแตก 2 turn โดยค่าความแรงของท่านี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่เลือดของศัตรูด้วยแหละ ถ้ายิ่งศัตรูเลือดเยอะ มันก็จะแรงขึ้น อันนี้อัพ skill เต็มก็ลด cooldown ลงมาเหลือ 3 turn นะครับ <coughs> skill ที่ 3 ครับ Warrior Return นะครับ ก็คือ skill ชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ 1 ตัว ได้เลือดกลับมา 30% แล้วก็จะมีติด regen นะครับผม 2 turn regen นี่ก็จะ เพิ่ม HP 15% นะครับ เป็นเวลา 2 turn อันนี้อัพเต็ม cooldown เหลือ 6 turn ครับผม <coughs> skill สุดท้ายนะครับ skill ที่ทำให้มันเก่งใน arena ก็คือมันจะเพิ่ม Attack Speed ทุกตัวในทีมของเรานะครับ ใน arena นะ 33% ก็นับว่าเป็น skill lead เพิ่ม speed ที่เยอะสุดแล้วล่ะ นะครับ ก็จะมีแค่ตัวมันกับตัววามืดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคฮะ อันนี้ Awaken ได้ Resistance เพิ่มมา 25% นะครับ ก็มาดูเรื่อง rune นี่ stat อย่างนี้นะครับ rune ที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็น Violence กับ Endure นะครับผม ก็ ใส่ HP 3 ช่องเลยครับผมต้องการความถึก นะครับ ออฟลองผมก็พยายามหาที่มันมี resist มาพอสมควรนะครับ ให้มันครบ100พอดี อันนี้ก็เป็น rune นะครับ stat ที่เน้นแบบนี้ก็เพราะว่าอยากให้มันถึกๆครับผม เป็นตัวแท้งได้ด้วย นะครับ แล้วก็ ถ้ามันไม่ตายอย่างเงี้ย ผมว่ารู้สึกว่ามันเป็นตัวชุบใช่ไหม ส่วนใหญ่คนจะตีมันก่อน นะครับ แต่ว่าถ้าเราถึกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตาย ครับ ยิ่ง resist เยอะๆนะครับ ข่วนเกาะไม่ค่อยแตกอะไรเงี้ย ก็ฆ่ายาก นะครับ ถ้าไปฆ่าตัวอื่นมันก็ชุบได้ ถ้าจัดทีมดีๆแล้วก็โอเคเลย นี่ครับ ของผมเลือดบวกหลัง 26,000 status ที่อยากให้เน้นก็ตามที่เห็นเลยครับ เลือดกับ resist นะครับ speed มีไว้ก็โอเคครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี นะฮะ ก็โอเค ก็ skill กับ rune ก็ประมาณนี้ครับ ที่ผมจะเอาไปเล่นก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ไปตี arena นั่นแหละ จริงๆก็เห็นไปหลายครั้งนะครับ ส่วนใหญ่ผมเอาไป arena ก็ใช้แต่วาไฟเป็น lead ตลอด ก็ตีสัก2รอบแล้วกัน นี่ครับ <laughs> ทีมผมมีอยู่ทีมเดียว วาไฟนี่เคยช่วยผมไว้หลายครั้งนะครับ อย่างเช่น ทีมแบบที่มี damage เยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าผมพลาดตายไป <coughs> โทษครับ พลาดตายไปมันก็ยังชุบขึ้นมาได้นะ เคยเหลือมันกับพีทไฟ2ตัว ชุบกลับมาชนะได้ด้วย แต่ถ้าโดนฆ่าตายก่อนก็ซึมครับ <coughs> อย่างที่เห็นนะ เมื่อกี้โดนฟินิกซ์ไป2ทีนะครับ ดอกละหมื่นกับ 8-9 พัน ก็ยังเหลือเลือดอยู่ครึ่งหนึ่ง ถ้าเรามีตัวฮิลในทีมอย่างเงี้ย ก็สบายครับ lead speed ของมันช่วยให้ทีมเราได้ turn มาเร็วขึ้น เนี่ยครับโดนไปเป็นหมื่นก็ ไม่คัน ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีเกราะแตก คอย support เพื่อนได้อีก เนี่ยฮะ ส่วนจะเล่นยังไง ใครอยากจะไปลอง combo กับทีม speed อะไรดูก็ลองได้นะครับ แต่ผมไม่มี ผมใช้ทีมตีเดี่ยวๆอย่างเงี้ยแหละ อาจจะตีช้าหน่อยแต่ว่าค่อนข้างชัวร์ครับผม อันนี้เดี๋ยวผมว่าจะออกไปดูให้ไปดูวาไฟ สาย speed ของคนในกิลด์แล้วกัน ที่เขาใช้ combo กับทีม speed นะฮะ ไปดูวาไฟแนวอื่นกันบ้างครับ <coughs> วาไฟของอาชิงนะฮะ วาไฟอาชิง เน้น speed ครับ speed เยอะมาก 90 เนี่ย เลือดก็ไม่น้อยเลยครับ เกือบ 20,000 นี่อาชิงใส่ speed เบอร์ 2 นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็น HP อยู่ อาชิงไม่ใช่เลสอาชิงเลสไม่ร้อยนะครับ อาชิงเน้น speed นะฮะ นี่อาชิงใช้กับ combo <laughs> บอลลม เอ้ย บอลไฟนะครับ บอลไฟ speed เทพ เนี่ยครับ ก็แล้วแต่แนวแล้วกัน ของผมเป็นสายถึก ซึ่ง กันบ้านนะครับ ก็กันแบบนี้ ก็มาดูผลก็คือการใช้ทีมบุกแบบวาไฟนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะพลาดน้อยมาก ไอ้อันที่พลาดเห็นตรงนี้นะครับ น่าจะมีอาการหลุดกับดอนะครับ ไม่ค่อยแพ้ แต่ก็มีบ้างแหละ อย่างคราวที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ไม่แพ้เลย แต่ตีไม่ค่อยเยอะ <laughs> กันบ้านก็ดีในระดับหนึ่งครับ โอเคฮะ ก็เดี๋ยวไปลองตีกันอีกสักรอบหนึ่ง นี้เราต้องลองหาทีมที่มัน มีโอกาสทำให้ผมตายบ้าง วาไฟจะได้ชุบสักที นี้เราลองไปสู้กับ เอาไงดีวะ นี้เราไม่ใช่วันตัดแต้มนะครับ เจอคนไทยเราก็ตีได้ ตีเพื่อลองทีมฮะ อย่างนี้ เข้าไปครับ เผื่อ เราจะโดนลิงลมกระทุงตายนะครับ ขอแค่อย่างเดียวอย่าเป็นวาไฟที่ตายนะครับ เราก็จะชุบมันกลับขึ้นมาได้ แต่ทางที่ดีอย่าตายจะดีกว่า เดี๋ยวผม <laughs> ดวงดีนะเนี่ย โอ้ เราจะปล่อยให้หมาตายดีไหม ได้ครับ ลองดู เราจะเล่นแกล้งตายนะครับ เพื่อทดสอบสกิลชุบ เสี่ยงเหลือเกิน มันจะตายคู่อะดิอะ ตายตัวเดียวพอ อีฟิตน้ำตาย นั่นไง <laughs> ถ้าจะไม่ค่อยดีครับ อันนี้ฮิวก่อนเดี๋ยวตาย เนี่ยครับ ถ้าเรากะจังหวะการชุบดีๆนะ ใช้คู่กับพีทไฟ ถ้าอย่างนี้เราชุบมาแล้วพีทไฟเราได้เทิร์นต่อเลยนะครับ นี่ แล้วเรามีฮิว มีกางโล่พอดี เราก็จะเซฟทีมเราได้ นี่ครับ ชุบขึ้นมาจะมีกางเขน อันนี้น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วแหละ ก็คือรีเจนนั่นเองครับ นี่ครับ เรากลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ก็คือถ้าเรามีวาไฟมีตัวชุบอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะอุ่นใจ อย่างบางคนอาจจะเล่นกับอาร์คลม มีอาร์คลมคอยชุบมาเต็มหลอด อุ่นใจแน่นอนครับ อย่างนี้ตายอีกแล้ว นี่เลดร้อยยังติดเลยนะเนี่ย แล้วแต่ดวงจริงๆ นี่ครับ ก็ให้ดูว่า เรามีตัวชุบนะ เราตายยังไงเราก็ฟื้นขึ้นมาได้นะ เนี่ยครับ ก็ อุ่นใจฮะ <laughs> จบเลย โอเคฮะ ก็อาจจะมีแนวอื่นอีกก็มาแชร์กันครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงขอจบการรีวิววาไฟ หรือวาเนสซ่าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กด Subscribe ติดตามตอนใหม่ๆกันได้ครับ ผมก็ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ